สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Y JaneRead นะคะ ก็ในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องงามยามดีที่ช่องของเราเนี่ยได้มีของมาส่งอีกแล้วนะคะ ซึ่งนี่เลยท่าดา ก็ตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ว่าเราคาดเดาไว้ว่าน่าจะเป็นสารบัญชุมนุมปีศาจเล่มสองที่เราได้พีไปเมื่อตอนเดือนมกรานะคะ ก็เดี๋ยวนี้เรามาเปิดพร้อมกันค่ะว่าเป็นเรื่องอะไร เพราะว่าหน้าซองเนี่ย <laughs> ไม่ได้เขียนไว้นะคะ แล้วเราก็จำไม่ค่อยได้ด้วยเพราะเราส่องไปค่อนข้างเยอะเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องพร้อมกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็กล่องปริศนาก็ได้อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ สังเกตว่ารอบนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรเสียหายมากค่ะรอบกล่อง เดี๋ยวเรามารอลุ้นด้านในกันค่ะ อันนี้นะคะส่งมาจากสยามอินเตอร์เนาะ ก็คิดว่าเขาจะเป็นสารบัญจริงๆนี่แหละ เอกลักษณ์ของช่องเราก็ยังเหมือนเดิมค่ะ กรรไกรล้วนๆในการแกะกล่องนะคะ เนื่องจากไม่มีคัตเตอร์นั่นเอง นี่นะคะ วิธีการแกะกล่องจาก <laughs> ต่อจากกรรไกร มีใครพีเรื่องนี้ไปบ้างคะ บอกตามตรงว่าเราอ่ะยังอ่านเล่มหนึ่งของสารบัญไม่จบเลยเว้ย ดองนานมาก เล่มมันหนามากจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นหน้าตาน้องแล้วค่ะ คิดว่าด้านในน่าจะมีการซีล บับเบิ้ลมาอย่างดีนะคะ น่าจะไม่มีอะไรเสียหาย มันใกล้แกะไม่ถึงอะ ค่อนข้างยากนะคะเนี่ยรอบนี้ โอเค สำเร็จลุล่วงค่ะทุกคน ก็ด้านในนะคะ เฮ้ย นี่ค่ะทุกคนด้านในเปิดมาก็คือ นี่เลย อันนี้จะเป็นตัวละคร เราจำชื่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราอ่านนานมากแล้ว <laughs> แต่ว่ายังอ่านไม่จบด้วย คนนี้จะเป็นตัวหลักหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่อยู่ในกลุ่มของ พระเอกอะ อืม หน่วยปราบมารใช่ไหม หรือเปล่าวะ คิดว่าน่าจะผิดแน่เลยอะ <laughs> ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็มาแก้กันใต้คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วว่าเราผิดเนี่ยแหละ เป็นการ์ด circle เนาะ สองอัน อันเล่มหนึ่งเราไม่ได้นะคะ เพราะว่าเล่มหนึ่งเราซื้อไม่ทันตอน pre เนาะ นี่ ก็หน้าตาน่ารักดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ ห่อบับเบิ้ลมาอย่างหนาเลยทุกคน โอเค ไม่ต้องห่วงเรื่องบุบสลายแล้วอะทุกคนดูนี่นะ <laughs> ก็คือเดี๋ยวนี้สำนักพิมพ์หลายสำนักพิมพ์อะห่อบับเบิ้ลค่อนข้างหนานะ แล้วแกะยากมากคือแบบห่อมาทำสบายได้เลยอะ ยาวมาก ซึ่งก็ดีต่อเรานะคะ มั่นใจได้เลยว่าแบบ เออ หนังสือเราไม่บุบสลายแน่ๆ นี่ค่ะ อยู่ด้านในเลยนะ อันนี้รู้สึกว่าเราต้องค่อยๆไล่แกะออกมาใช่ไหม ดึงมาทีเดียวคงจะไม่ได้อีก ก็ไล่แงะสกอตเทปไปก่อนนะคะตอนนี้ เอาจริงป่ะเวลาเราใช้เทปใส ทำอย่างเงี้ย คือแบบ มันจริงๆมันก็ดูยากเนาะ แกะยากอยู่ อืม ก็คือห่อมาหนามากจริงๆอะไร หลายชั้นเลย อืม ออกมาแล้วทุกคนเห็นไหม หนาเวอร์เด้อ ทาดา สารบัญชุมนุมปีศาจเล่มสองนะคะ อุ้ยเล่มนี้สวยมากเลยทุกคน สวยจัง ซึ่งเราจะขออนุญาตยังไม่แกะซีลนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นปก อันนี้เป็นปกหุ้ม จะมีปก จริงอยู่ด้านในอีกรอบใช่ไหม ใช่ เนี่ยมีปกหุ้มอยู่เนาะ ก็ขออนุญาตยังไม่แกะซีลเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้อ่านนะคะ <laughs> เออ คลิปนี้สั้นเหลือเกิน ก็เนี่ยมาเปิดกล่องให้ดูเฉยๆ เปิดพร้อมทุกคนเนาะ อ่า นอกจากเล่มสองก็คือเราจะมีเล่มหนึ่งอยู่อย่างนี้ อันนี้เป็นเล่มหนึ่งนะคะ ที่เราได้มาจากงานหนังสือ เป็นไง วางคู่กัน เล่มหนึ่งนี่หนากว่าเล่มสองนะคะเนี่ยทุกคนดู เล่มสองจะเริ่มบางลงหน่อยแหละ ซึ่งถามว่าสารบัญชุมนุมปีศาจเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรใช่ไหม สำหรับสารบัญนะ ก็คือเป็น นิยายแนวแบบว่า ปีศาจยุทธภพ โลกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นเรื่องราวของ หงจวิ้นใช่ไหม นายเอกชื่อหงจวิ้นเนี่ย เขาได้รับคำสั่งจากพ่อบุญธรรมให้ขึ้นมาทำภารกิจบนโลกมนุษย์ โดยให้ไปตามหาหน่วยอันนึงที่เป็นว่าหน่วยปราบมาร เออ แล้วทีเนี้ยปรากฏว่าไอ้หน่วยปราบมารที่ว่านั่นน่ะ เขาล่มสลายไปแล้ว น้องก็เลยแบบต้องตั้งหน่วยปราบมารขึ้นมาใหม่กับพวกเพื่อนๆของเขาที่โดนจดหมายเรียกเหมือนกันอ่ะ มันก็ยังเป็นปมปริศนาอยู่เว้ย เพราะว่าเราเองก็ยังอ่านไม่จบ เราเพิ่งอ่านถึงแค่ช่วงต้นๆเอง แล้วน้องก็ได้เจอกับหลี่จิงหลง พี่หลี่เนี่ย พี่แกเป็นพระเอก อืม เป็นพระเอกของเรื่องนี้นะคะ แล้วสุดท้ายก็ได้มาเป็นหัวหน้าของหน่วยปราบมาร คือแบบ ตอนที่เราอ่านเนี่ยน่าจะได้ได้แบบไม่ถึง ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกอะ แล้วเขาก็น่ารักกันแล้วทุกคน คือเจอกันครั้งแรกก็ตีกันเลยอะ เออ ลืมบอกไปว่าเรื่องเนี้ยมันมีเป็น เรียกว่าไงนะ อนิเมะด้วยนะคะ สามารถไปหาดูได้เนาะ มีซับไทยอยู่เราเห็นอยู่แหละ มีคนแปลไว้นะคะ ก็ ด้านหลังก็จะมีเป็นเล่มเล็กๆ เหมือนกับของเล่มหนึ่งเลย ก็คือจะเป็นตอนพิเศษนะ ถ้าเราจำไม่ผิดคิดว่าใช่ เป็นตอนพิเศษแหละ โอเคค่ะ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้เนาะ <laughs> สุดท้ายคือเป็นสารบัญเล่มสองจริงๆซะด้วยนะคะ อ่า เรื่องคลิปเนี่ย อาจจะขอชี้แจงว่า เราอาจจะได้ลงคลิปสัปดาห์ละครั้งนะคะ ซึ่งตอนนี้กำหนดไว้ว่าน่าจะเป็นทุกๆวันอาทิตย์เนาะ ทุกวันอาทิตย์น่าจะลงได้อย่างน้อยหนึ่งคลิปนะคะ ก็ขอโทษจริงๆ ถ้าแบบต้องรอนานขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็จะพยายามมาให้ได้ทุกสัปดาห์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กำลังติดตามอยู่นะคะ แล้วก็สามารถลงมาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะคะ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ซึ่งคลิปหน้าเนี่ยสัญญาค่ะว่า <laughs> จะเป็นคลิปรีวิวนิยายจริงๆ <laughs> อ่า เรื่อง อัศวินท่านเอเทมด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปรีวิวให้นะ เราเห็นอยู่นะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำ เดี๋ยวเราลงให้นะคะ โอเคทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็เจนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย